นี่ธูปหนึ่งดอก ดอกเดียว
พ่อเท่าพวงแม่เท่าเทือง
นั่นแหละ
เดี๋ยว
เอาเหรียญวางไว้ก่อนเลยเหรียญวางไว้ตรงนี้ก่อนเลย
อ่ะ วางนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
วางให้มัน วางที่ว่าตรงข้างล่างนี่น่าจะวางอยู่
ได้ตรงนั้นแหละโอเค
นั่นแหละนั่นแหละแล้วถอยตัวออกมาก่อน
วาง
ตรงล่างนั่นแหละได้แล้ว
วางตรงไหน
เข้ากลางเข้ากลางนั่นแหละ
อ่า โอเค
ตัวเองถอยหลังมาก่อนถอยหลัง แล้วก็จุดกับ
ไป
ทีนี้
ยกมือขึ้น
ทูบ
เดี๋ยวจะนั่นวางก่อนได้
นั่นวางไว้ก่อนวางก่อน
อธิษฐานกับทูป ก็มีใหม่นะ เดี๋ยวอธิษฐานก่อน
รับส่วนบุญกุศลนะของตาท่านยายนะคุณแม่นะ ลูกหาลูกทำ สำเร็จแล้วสมความปรารถนาคุณแม่บูชา คุณงามความดีของลูกด้วยให้ลูกมีความสุขความเจริญตลอดกาลและนานก็ค่ะ
คุณแม่เท่าประเทืองแล้วก็คุณแม่วันธนา
ที่ทำตรงนี้นะที่
ข้างตะแคงข้าง ตะแคงข้างนั้นแหละโอเค นี่ข้าง
รังวิโส หะเกม
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลตาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาวิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทิ
จับได้ลมเนี่ยลมรู้เนี่ยลม ไม่เล่น ไปบานนั่นบาน ภูมิถ้าไม่เอาตายเลย
วันนี้ลูกทำได้แล้วนะคะนำเหรียญทองโอลิมปิกสมัยที่2มาฝากแม่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณตายายแล้วก็แม่มากๆที่คอยอยู่เป็นกำลังใจให้ภายในใจนะคะ ก็วันนี้ทำสำเร็จแล้วค่ะ เอาเหรียญมาฝากเรียบร้อยแล้วก็ วันนี้เราได้ทำบุญด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนได้รับบุญกุศลนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้เสมอมาทำได้แล้วนะคะแม่ขอบคุณมากๆค่ะ